อืมอืมโดนจนได้ครับ กัดทีแรกผิดไปนะครับ แล้วก็ กัดซ้ำอีกทีหนึ่ง โอ้ย ชะโด ชะโดป๊อกนะครับ เป็น ลูกชะโดนะครับ อืม นะครับ ไล่กัดจับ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 นะครับ แต่ว่ากว่าจะติดได้นี่ก็ สองทีครับ กัดสองที ตัวนี้เป็นลูกชะโดนะครับ ผมก็จะไม่เอานะครับ ไม่กินนะครับ ไม่เอามัน ตัวมันเล็กอยู่ครับ ก็ปล่อยมันไปนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวดิ้นนะ นั่นไง ปากฉีกหมด ตัวนี้ปล่อยนะครับ ก็ไม่เอากลับบ้านนะครับ โยนเลยแล้วกัน โอเค วิธีการตีหมายนี้นะครับ เป็นการตีขึ้นตลิ่งนะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับ อ่า ก็ ลักษณะเนี่ยคลองเนี่ยน้ำมันไหลเอื่อยๆนะครับ ปลามันก็จะไปอยู่ช่วงริมๆนะครับ เราตีเลาะข้างก็ได้นะครับ หรือว่าตีขึ้นขึ้นฝั่งนู้นแล้วก็ลากลงมานะครับ ถ้ามีตัวเนี่ยมันก็จะกัดนะครับ โอเคครับ ส่ายแก้คันจิ๋วนะครับ สุดยอดมากครับผม